ส่วนโรคมะเร็งอายุของผู้ป่วยที่เสียชีวิตเมื่อสิบปีก่อนกับปัจจุบันไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก แต่สำหรับโรคหัวใจ สมองและหลอดเลือด กลับแตกต่างกันมาก อายุของผู้ที่ป่วยด้วยโรคหัวใจ สมองและหลอดเลือด เมื่อเทียบกับอดีต อายุจะน้อยลงแตกต่างจากเดิมถึง สิบเอ็ด ปี การสำรวจครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า อายุเฉลี่ยของผู้เสียชีวิตด้วยโรคชนิดต่างๆคือ โรคมะเร็ง ห้าสิบจุดเจ็ดหก ปี โรคหัวใจ สมองและหลอดเลือด ห้าสิบเจ็ด ปี โรคระบบทางเดินอาหารรวมทั้งโรคตับ ห้าสิบหก ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ห้าสิบสามจุดแปดสาม ปี อัตวินิบาตกรรม สี่สิบสามจุดสิบ ปี โรคระบบหายใจ ห้าสิบหก ปี เสียชีวิตตามธรรมชาติ ในวงเล็บ ตามอายุขัย แปดสิบหกจุดหกเจ็ด ปี สังเกตได้ว่า ผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคระบบทางเดินอาหารส่วนใหญ่ จะเสียชีวิตด้วยโรคตับ อันเป็นโรคที่พบได้น้อยมากในประเทศแถบทวีปอเมริกาเหนือ แต่กลับพบเห็นมากในแถบทวีปเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือประเทศจีน จากการวิจัยโรคระบาดวิทยาพบว่า เรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสนิทแนบแน่นกับกระบวนการผลิตอาหารสำเร็จรูปที่ยังล้าหลังของประเทศจีน เพราะในอาหารสำเร็จรูปมีส่วนประกอบของอะฟลาท็อกซินตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก วัวหายแล้วจึงล้อมคอก มิสู้กันไว้ดีกว่าแก้หรือ หวังว่าปัญญาชนในหมู่บ้านจงกวน ตลอดจนปัญญาชนทั่วโลก ต่างให้ความสนใจต่อสุขภาพของตน และเข้าร่วมฝึกฝนเสริมร่างกายให้แข็งแรง พัฒนาศักยภาพด้านสุขภาพอย่างแข็งขัน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือพลังการผลิตที่หนึ่ง ฉะนั้น ผู้ทำงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งปัญญาชน ก็เป็นผู้ทำหน้าที่เป็นพลังการผลิตที่หนึ่งด้วย ดังนั้น การธำรงรักษาสุขภาพทั้งกายและใจของพวกเขา จึงเป็นหลักประกันการพัฒนาพลังการผลิตอันเป็นเงื่อนไขสำคัญเบื้องต้น ภาระหน้าที่หลักในปัจจุบันของจีนคือ การสร้างสรรค์เศรษฐกิจในฐานะที่เป็นผู้ทำหน้าที่เป็นพลังการผลิตที่หนึ่ง ปรากฏการณ์ที่แก่ก่อนวัย เสียชีวิตก่อนวัยอันควร หากมิได้รับการปรับปรุงแก้ไข ขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป มิต้องสงสัยเลยว่าจะทำให้จังหวะก้าวของการพัฒนาพลังการผลิตต้องชะลอล่าช้า เนื่องจากเป็นการสุ่มตัวอย่างสำรวจท้องที่เพียงหนึ่งแห่ง ย่อมครอบคลุมพื้นที่ได้ไม่กว้างนักแน่นอน จะอย่างไรก็ตาม อย่างน้อยก็ได้ให้ข้ออ้างอิงเบื้องต้นแก่ผู้คน เมื่อกล่าวถึงการรับรู้ปัญหาของเราแล้ว อย่างไรเสีย ยังมีความหมายแห่งความเป็นจริงอยู่ ปัญญาชนเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดมาก แม้กระทั่งบรรดาศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัย ที่มีชื่อเสียงของประเทศสหรัฐอเมริกา ต่างถือเอาการที่สามารถ เป็นผู้ชี้นำนักศึกษาจีนในต่างประเทศได้หรือไม่ เป็นบรรทัดฐานวัดค่าตัวและชื่อเสียงของพวกเขา ทรัพยากรบุคคลทรงคุณค่าเช่นนี้ เราคงไม่ยอมให้ท่านเหล่านั้นต้องแบกสังขารที่เจ็บป่วย มาร่วมสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่ประเทศชาติได้หรอก ตรงกันข้าม ควรต้องให้พวกเขาสรรสร้างแหล่งสินทรัพย์จำนวนหนึ่ง เป็นอันดับแรก เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพของพวกเขา นี่เป็นการลงทุนที่มีความหมายทางยุทธศาสตร์มากที่สุด เสริมความแข็งแกร่งให้แก่ผู้ทำหน้าที่ รวมทั้งเปลี่ยนแปลงภาวะสุขภาพของปัญญาชนผู้ทำงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใช้เกินกำลังอย่างสิ้นเชิง จึงจะสามารถยกระดับวิทยาศาสตร์ของเราได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นค่อยนำพาพลังการผลิตพัฒนาอย่างรอบด้าน ผลักดันให้เกิดการสร้างสรรค์เศรษฐกิจอย่างรวดเร็วเฉียบพลัน การเผยแพร่เทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซี เหลาจื่อได้กว้างขวาง ให้ความสำคัญต่อบรรดาผู้ทำหน้าที่เป็นพลังการผลิตที่หนึ่ง เป็นพิเศษ จะคลุมเครือ คุยโวโอ้อวดแบบเลื่อนลอย และดำเนินการให้แล้วเสร็จอย่างลวกๆไม่ได้โดยเด็ดขาด เป็นเพราะการเสริมความแข็งแกร่งให้แก่ปัญญาชน ผู้ทำหน้าที่ เป็นความต้องการอันเรียบด่วนของประชาชาติ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกด้าน จึงต้องถนอมรักต่อภาวะสุขภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ของบรรดาผู้ทำหน้าที่ทั้งหลายเหล่านั้น เพียงมีใจถนอมรักเท่านั้น จึงยอมมอบความรักให้สักนิดได้ การทำกิจกรรม ศึกษาปฏิบัติเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซี พัฒนาศักยภาพซอฟต์แวร์ในร่างกาย นับเป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งทางด้านความคิดและวัฒนธรรมของมนุษย์แห่งศตวรรษนี้ อีกทั้งเป็นพฤติกรรมที่สำคัญยิ่งที่พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ สามารถกล่าวได้ว่า กำลังได้รับความสนใจจากทุกๆวงการ สำหรับพวกเราแล้ว ปัจจุบัน งานการที่ทำกันอยู่ เป็นงานที่เผชิญหน้าท้าทายวงการวิทยาศาสตร์ และวงการความรู้ระดับโลกทีเดียว เราจัดงานบรรยาย ณ หอประชุม คณะกรรมการวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมกระทรวงกลาโหมแห่งนครปักกิ่ง ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ เป็นปัญญาชนระดับกลางและระดับสูง บ้างเป็นเนื้องอกที่ต่อมน้ำนม ก็หายไปราวกับปลิดทิ้งต่อหน้าต่อตา บ้างมีอาการวิงเวียนศีรษะ เนื่องจากความดันโลหิตสูง ที่เป็นมาหลายสิบปี ก็หายได้บ้าง หายจากอาการแน่นหน้าอก ปวดทรวงอก อันเนื่องจากเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ บ้างหายจากการปวดกระเพาะอาหารที่รักษามาเป็นเวลานานแล้วยังไม่หาย บ้างหายจากโรคหอบหืด และบ้างก็หายจากอาการปวดตามข้อ ซึ่งทำให้เดินเหินไม่สะดวกเป็นเวลาหลายสิบปี ก็เดินเหินได้อย่างสบายเป็นต้น โรคมะเร็ง ห้าสิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โรคหัวใจ สมองและหลอดเลือด ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ โรคระบบทางเดินอาหาร รวมทั้งโรคตับ หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตวิบากกรรม สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โรคระบบทางเดินหายใจ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องพิษ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อื่นๆ สี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สภาพยังคงเหมือนกับเมื่อสิบปีก่อน โรคคร่าชีวิตที่สำคัญนั้นมิใช่โรคติดต่อ สาเหตุการเสียชีวิตจากโรคติดต่อแทบจะนำมาเปรียบเทียบมิได้เลย ในบรรดาโรคที่ไม่ติดต่อ โรคมะเร็งเป็นโรคตัวการสำคัญ ถัดมาคือ โรคหัวใจ สมอง และหลอดเลือด มีคนจำนวนหนึ่งในสี่เสียชีวิตด้วยโรคเหล่านี้ ทั้งสองโรคมีสถิติรวมสูงถึงร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่สี่ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีป้องกันและการบำบัดรักษาที่มีประสิทธิภาพ การสำรวจเมื่อสิบปีก่อนและครั้งนี้ล้วนแต่แสดงให้เห็นว่าโรคทั้งสองชนิดนี้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญที่สุด